รยากาศงานปิดวันนี้นะคะ มีอาหารบุฟเฟ่ต์เลี้ยง อันนี้เลี้ยงกล้วยก่อนใช่ไหม
จ้า
อันนี้มื้อนี้
กินกล้วยได้จ้ะ
เดี๋ยวแตกตัดกำลังนะแม่ เดี๋ยวทานอาหารไม่ได้อิ่มก่อน
จ้าลองท้อง
อาหารเหนือก็
นี่ไม่กินกระดูกจ้า
ไม่น้อยไม่ต้องกินเดี๋ยวไม่มีแรงเต้น เนี่ยแค่นี้ก็ยืนสั่นแล้วเห็นไหม ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้ อารมณ์ศิลปินเข้าสิง น้ำแมวสักยกสิ
เอาแล้วแม่เอื้องเหนือเชียงใหม่ผ่านไปแล้วนะครับพี่น้องเชียงรายครับ
ขณะที่รออาหารแม่ได้ยินเสียงเพลงแม่ก็ดิ้นไปตามจังหวะ
เชียงรายมาหรือยังเอ่ย อันนี้
กับข้าวน่ากินมาก
อาจารย์สุพรรณครับอันนี้มาลัยออนไลน์จาก กรุงเทพมหานครนะครับ เชิญบนเวทีเลยนะครับมาลัยออนไลน์จากกรุงเทพมหานคร
นี่คุณแม่นี่อายุ 90 คุณแม่มาจากเชียงใหม่
รู้ไหมวันนี้พี่น้องเมืองลี้อิจฉาน้องไลอ้อนเยอะไหม
อายุ 93
ค่ะ
แข็งแรงมากเลย
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มียาอายุวัฒนะอะไรแนะนำไหม
ครับ วันนี้ของพี่หานที่จะเป็น
ก็ไปเที่ยวอย่างเงี้ย
อ๋อ
ของ
ภูเก็ต
ไปเที่ยวแล้วแข็ง
น้องไลอ้อน
เที่ยว
แรง
นะครับ
บ่อย
เที่ยวบ่อย
ไม่ต้องคิดอะไรมากเที่ยวอย่างเงี้ย
อันนี้จากมาลัยออนไลน์จากกรุงเทพมหานครใช่ไหมครับจากกรุงเทพเนาะ
93ยังแข็งแรงอยู่เลยไม่ต้องใช้พาหนะเลยนะ
เชียงรายครับเชียงรายอยู่ไหน
ปกติแล้วเขาต้องมีตัวช่วยนะแม่
มีเหมือนกันแต่ว่า
เอ่ย
ตัวช่วย
คุณ
ใช้เป็นบาง
คือ
แม่จากจังหวัดเชียงรายเชิญ
ที่
อ๋อ
มีตัวช่วยเหมือนกัน
ถ่ายรูปบนเวทีเลยนะครับ
อ๋อมีตัวช่วยเหมือนกัน
ถ้าเดินไกลๆก็ต้องมีตัว
อ๋อเดิน
นาน
ช่วย
ไกลๆก็ต้อง
ค่ะ
มีรถเข็นมี
ตอนนี้อาหารพร้อมแล้วเชิญ
เดินได้ 59
ได้
อ๋อ
ต้องนั่งละไม่นั่งไม่ได้
อ๋อแต่นี่นับว่า 90กว่าขนาดนี้โอเคเลย
อาหาร ทาน ที่โต๊ะได้เลย
ตาม YouTube ของครูเกตตลอดเพราะว่าครู
อ๋อแม่
แม่ลิน
เกตชอบพูดถึงคุณแม่คนนั้นคุณแม่ทำให้เรารู้จักไป
นนทบุรีใช่ไหมครับ จากสุพรรณ
อ๋อรู้จัก
ด้วย
ครับแม่ลิน
เนาะ รู้จักคุณแม่
นนทบุรี
คุณแม่คนนี้ครูเกศขอชื่อหน่อยชื่ออะไรนะ
เสาวคน
สวคนขันธ
แม่ลิน
เสาว
ลาภ
ใต้ปีจากจังหวัด
คนมาจากเชียงใหม่
นนทบุรี
อายุ
ชมร
กรุงเทพมหานคร
93
มบำนาญ
ประเทศไทย
ชมรมบำนาญ
เทศบาลนคร
เชิญเลยครับ
เป็นประธาน
แม่จาก
ประธานชมรมบำนาญ
จังหวัดเชียงรายครับ
อ๋อคุณแม่มียศมีตำแหน่งไหมคะ
ค่ะ
ยัง
อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน
แม่จากจังหวัดเชียงรายรวมไม่สายเลยก่อน
อ๋อ
อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน
อดีตเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
อันนี้เชียงรายอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
ถ้าสมัยโบราณเขาจะเรียกครูใหญ่
เชิญเลยครับ
ค่ะใช่
ตอนนี้ก็เป็นผอ.
ตำแหน่งเดียวกัน
อันนี้ก็พอสำนัก
อันนี้ก็ผอ.
พอทั้ง
สำนัก
อันนี้ก็พอโรงเรียนหมดเลย
อ๋อ หมดนี้เป็นผู้อำนวยการทั้งหมดเลยค่ะ
ผู้บริหารทั้งหมด
นี่ผู้บริหารทั้งหมดเลย
ค่ะ
โดนไลอันตกเรียบร้อย
จ้า
ไลอันนี่ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย เก็บแม่แม่ที่เป็นผู้อำนวยการได้หมดเลย เขาน่ารัก
มีคณะใดแหมกอ
เขาน่ารัก และ
เขาเป็นคนน่ารักค่ะ
เป็นคนน่ารัก แม่ไม่ดูแล้วแม่ก็จะยิ้มเคยเจอตัวจริงหรือยัง
เชียงรายพร้อมหรือยังเอ่ยเชียงรายเชียงราย
ไม่
ขึ้นแล้วนะครับขึ้นบนเวทีเรียบร้อยแล้วจะมีคณะใด
ในโรงการอย่างนี้ไม่มีนะ
แล้ววัน
อีก
ใช่ไหม
นี้จะเจอตัวจริงแล้วเนาะ
ครับ มีท่านใดที่จะ
ค่ะ
แล้วจะชื่นใจแล้ว
มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเชิญเลยครับ
ค่ะเขาดู
หน้าแม่สวยมากเลยนะ
ค่ะ
ทำไมคนเหนือมีแต่สวยๆอ่ะ
โอ้วันนี้บรรดา FC มาเยอะเหลือเกินมาให้จากหลาย
สวยๆทั้งนั้นเลย
มันน่ารักนะ
จังหวัดนะครับ
ครูเกดน่ารัก
น่ารัก
โดยเฉพาะอย่าง
เลยครูเกด
ค่ะ
ยิ่ง
อวบอวบ
ทราบว่าดินทางมาจาก
อวบ ผอ.ทุกคนเลยนะคะเนี่ย
กรุงเทพมหานครตั้ง
ผอ.ทุกคนเลยผอ.
6 ลำรถตู้เลยครับ
แปลว่าผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะสมัยโบราณก็บอกครูใหญ่
ต้องไปเอาถ้วยเหรอ
อันนี้ก็เลยต้องมาด้วยกันเป็นเพื่อนกัน
ครับ ท่านทุกท่าน
ไปเที่ยวด้วยกันเกษียณด้วยกันชมรมเกษียณแล้วก็มีประธานเป็นผู้อาวุโส
หนึ่ง
ประธานอายุ93อ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่เสิร์ฟให้เพื่อนอีก ไม่ธรรมดานะหยิบจานเสิร์ฟให้เพื่อนด้วย แม่แข็งแรงมากค่ะแล้วสวยตรงนั้นเลย
ค่ะ
สวยๆเลยเที่ยวบ่อยแล้วแข็งแรง เดี๋ยวมาดูลูกร้องเพลงมันจะชื่นใจ เดี๋ยวจะได้เชิญมาเชียงใหม่บ่อยๆรวมกลุ่มกันเนาะ
ค่ะ
รวมกลุ่มแล้วก็จัด
เคยมาเชียงใหม่ครั้งแรก
เอาละ
ค่ะมางานดำหัวของชมรม
อ๋อของชมรม
ค่ะ ท่านผอโสพลเปรมเมธี
ที่ใส่ชุดสวยๆเปล่าใส่ชุดสวยๆคราวที่แล้วชุดแดงๆอ๋อ
ค่ะ เคยมา
ได้ดูอยู่ได้ดูอยู่ยังแอบมองเลยสวยสวยทุกคน เขาใส่ชุดสวยคนนี้ก็ผอค่ะคนนี้
สวัสดีค่ะ
ผอหน้าหนึ่ง
พอหน้าหนึ่ง
สวยค่ะ สวยอยู่แล้วค่ะ
แม่หวยบอกไปสวยมากปลื้ม
สวยจริง
สวย
ใจ
สวย สวยมาก
สวยสวยค่ะ
ติดตามตลอดเลย
ผอคนนี้อายุ93อ่ะ นี่ทั้งหมดเลยผอหมดเลยผอเจ้าผอค่ะ ห้าคนนี้ผอหมดเลย
ของเราเป็นเทศบาล
อ๋อนี่เทศบาลอันนี้ผอก็เทศบาลก็อยู่ตราดค่ะ
อ๋อเหรอคะ
วิทยาลัยชุมชน
ยังทำงานอยู่นะคะ
ยังทำงานอยู่
70แล้วยังทำอยู่
หลวงยังจ้างอยู่
เป็นวิทยากรพิเศษค่ะเป็นวิทยากรพิเศษ เพราะว่าเป็นคนมีคุณภาพ
เจอแล้วเหรอ
เวลามาดูไลอันเนี่ยผอก็มาช่วงที่งานหยุดแล้วก็วิ่งกลับไปกลับมากลับไปกลับมา
ค่ะ ไปกันมา
ด้วยความรัก
ด้วยความรัก
ขึ้นเครื่องลงเครื่อง
ขึ้นเครื่องลงเครื่องขึ้นเครื่องลงเครื่อง
ต่อรถ นั่งเครื่องบินน่ะ
ค่ะ
business class แต่มาดูไลอันน่ะปูเสือแบกระดิน
เสือนอน
เห็นละ
รอลูกรอลูก
แม่ลูกโกนาว
ค่ะมีความสุขค่ะแม่
ยอดทั้งนั้น
อันนี้ต่อคิวทานข้าวไงล่ะมีแต่คนที่สวย มีแต่คนสวยคนนี้คุ้นหน้าค่ะเป็น FC ใหม่เหรอคะ
FC ใหม่ค่ะ
FC ใหม่เคยเจอตัวจริงหรือยัง
ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่
เคยเจอแล้วตัวจริงยัง
ยังไม่เคยเจอเลยค่ะเพิ่งมาครั้งแรก
ไม่เคยเจอเลย มาครั้งแรกเลยถ้าเจอตัวจริงจะทำยังไง
หนูอยากกอดมาก
อย่ากอดมากเลยห้ามหอมแก้มนะ
ห้ามหอมแก้มนะ โอเค โอเค โอเค
<laughs> บอกแม่ห้ามหอมแก้มคนนี้ FC ใหม่ค่ะ
FC ใหม่
FC ใหม่
FC ใหม่ร้อน
เพิ่งมาเจอแล้วครั้งแรก
มือพัดไม่มา
ครั้งแรกที่นี่โอ้มือพัดไปมา ระหว่างการบิน ไม่ได้โกหกนะแม่เพิ่งเจอร้านครั้งแรกที่นี่
ที่นี่
ด้วย
เหมือนกันใช่ไหม ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันตอนนี้แม่กำลังรอทานข้าวกันนะคะ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วก็จะดูการแสดงแล้วก็ไลอันเล่น สองทุ่มครึ่ง
เกดตักยาง
โอ้ ยังเดี๋ยวครูเกดจะทานทีหลัง
เกดรอปิดจ็อบ
รอปิดจ็อบค่ะ แม่น้อยร้องไห้วันนี้แม่อัง แม่น้อยร้องไห้อะ
ทำไมเป็นอะไร
แม่น้อยไลอันอวยพร
ไม่ครูเกดอย่าร้องครูเกดอย่าร้องก่อน
และอวยพรให้สู้
อย่าพูดเกตนำเกตนำเดี๋ยวร้องอีก
ให้สู้ให้สู้ไปกับโลกให้แม่แข็งแรง แม่น้อยบอกร้องไห้เลย
มันอยู่ที่ใจเรามันอยู่ที่ใจเรา
ลูกชายน่ารักมาก
หนูไม่มีเฟซแม่
เราทำ
ลูกชายน่ารัก
น้อย
แข็งแรง
หนูเลยฝากคนสวยแอวให้
น่ารักมากเลย แม่กำลังแบบว่าท้อแท้กับชีวิตเนาะ
มันอยู่ที่ใจเราเราอย่าไปท้อแท้
ตอนแรกนะแม่บอกว่ามาวันนี้ไม่ได้หรอก ไม่รู้ว่าหมอจะตัดสินชะตากรรมยังไง ตอนนี้หมอบอกแม่ไปเลยปล่อย
อยากไปไหนก็ไป เออ อยากไปไหนก็
ตอนนี้แม่เลยมาหาเลยอันดับแรกหมอทางใจ
บางทีเราต้องใส่แมสบ้างบางทีเจอฝุ่นเจออะไรแบบเนี้ยเนี่ยหนูอะอยากให้กำลังใจเลยค่ะ
หมอทางใจ อยากให้กำลังใจ
สู้ได้อยู่แล้ว เราอย่าไปคิดอะไรมากมันอยู่ที่ใจเรา
ดูได้นะ หน้าเขาน่าสดใสกว่าคนบางคนอีก
ใช่ใช่ วันนั้นไปคุณพระช่วยแบบ
ใช่
นี่เดินคู่กับแม่ตุ๊กอะ
ว่าเออไม่มีอะไรเลยสวยงามมาก
เดินคู่กับแม่ตุ๊กอะแม่ตุ๊กลอยลากว่าเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่ตรงดูสะออด
เธอสวยตลอดนะช่วงเนี้ย ฮะ
สวยสวย สวยไปหมด
มันอยู่ที่ปอดด้วยไง
แม่ปลื้มใจค่ะ
ถ้ามันอยู่ที่อื่นมันยังพอจะไปตัดกันนู่นทิ้งไอ้นี่
นี่เห็นข้างหลังนี่ก็สวยแล้วคนเนี้ยนะเห็นข้างหลังก็สวยแล้วนะ
เห็นข้างหลังก็สวยแล้วดูหลังค่ะ แล้วก็หันไปดูหน้าหน่อยค่ะ
เหมือนผ้าคลุมไหล่เลยเหมือนผ้าคลุมไหล่เลย
ใช่
น่ารักมาก อ๋อเขามีชุดสวยๆเยอะ
ช่างเขาสร้างสรรค์ให้
สร้างสรรค์นะ
จองแล้วตัวเนี้ยหนู
ฟังแล้วใช่ไหม
แอบดูแม่แม่ค่ะแม่แม่แข็งแรง
พอหนูจองแล้วตัวเนี้ย
แอบดูแม่แม่นะคะ โอ้ยแม่แม่น่ารักค่ะ
นี่เอาแบบที่เสียงเหรอ
แม่แม่ทุกคนน่ารัก อันนี้คุณแม่อำนวยหายไปนานค่ะ คุณแม่ก็ไปทำภารกิจอยู่ที่วัด หลังจากไปทำภารกิจมาแม่ก็ทราบพุทธศาสนาเนาะ
ภารกิจเยอะมาก ภารกิจเยอะมาก
แม่หน้าใสมากเลย แม่อำนวยก็ปีนี้อายุ20แล้วเนาะ
เออ 76
ครบร้อย 24ครบร้อย
เยอะๆคนเลย
แต่ละคนนะแข็งแรงทั้งนั้นเลยค่ะ นี่คนนี้อยู่ๆก็ติดกิ๊บ คนนี้อยู่ๆก็เขาขึ้นหัว
เขาขึ้นหัว
เขาขึ้นหัวไข่เต็มหัวเลยค่ะ ไข่เต็มหัวเลยอย่าไปอยู่ใกล้นะไข่ร่วง แม่แม่เรารอทานอาหารกันน่ารักทุกคนเลย บรรยากาศที่งานนะคะ เดี๋ยวแอบไปดูตามโต๊ะก่อน โต๊ะนี้ก็อร่อยอร่อย
แล้วตาโดนอยู่คนละ
โอ้
เอายาโยลงก่อน
ตอนนี้มีแต่คนสวยๆ
น่า
แอบถ่ายโบกมือหน่อยมาหาใครคะเนี่ย
มาอะไรอัน
อะไรอ่าน
มาหาไรอันนะ
ค่ะ
ที่บ้านรู้ไหมว่ามาหาเด็ก ที่บ้านรู้ไหมแม่
รู้ค่ะแม่ รู้
รู้ นี่ ครูเกณฑ์นั่งรถมา เจอตำรวจโบกแล้วตำรวจส่องไฟไปที่หน้า ตรวจ ไปไหนกัน ไปดูไรอัน เขาเห็นหน้าเขาบอกเขาไปดูคอนเสิร์ตเขาบอกว่า ไม่มีใครห้ามใครเลยมีแต่คนแก่ แทนที่จะไปทำบุญเนาะ กลายไปดูคอนเสิร์ตเรามาจากกรุงเทพอะทะเบียนรถอะเราไปไหนไปลี้ลำพูน
เก่งสุดยอดนะ 3 ปีละตาม
ตามแม่มา 3 ปีตามแม่มา3ปี
เก่งมาก 3 ปีอ่ะ โอ้โหตามอะไรมา 3 ปี
ตามทุกงาน
แล้วจะตามอีกกี่ปีเนี่ย
นี่แม่เราก็มาหาเลย
บอกว่าพรุ่งนี้ก็ทำแล้ว อันนี้ทำเลย
3 ปีเหมือนกันนะแม่นะแล้วเจอตัวจริงหรือยัง
อ่ะเจอแล้วค่ะ
เจอตัวจริง เจอแล้วเนาะวันนี้เจออีกรอบเขาเคยมาลีแล้วไง
เจอ เจอที่
ที่มีต้น
หางดงหางดงค่ะแม่เขาจะจ้างน้องมางานวันเกิด
อ๋อ คนนี้นะเมื่อไหร่แม่ ข่าวดีข่าวดี ข่าวดีกันนี่อย่าลืมกระซิบจะได้มีของขวัญเยอะๆ
เอาลงละ
<laughs> แล้วแม่แจ้งแม่ลีแม่นิพันธ์ไป แม่ อะไรนะครูคุณ ครูคุณครูกันครูกัน
เก่งเนาะแม่ตามไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยนะ
อะไรนะ ไม่เหนื่อยเลยแสดงว่าเข้าไปดูช่องครูเกตเนาะ
โอ้ อ่า
YouTube ช่องครูเกตนะครูเกตแอบถ่ายนะ แอบ
สงสารเขาเนาะ
ใช่
ไม่ได้พัก
มาก
เลย
ฮะ
สงสารแกว่ะไม่ได้พักเลยอ่ะ
อ๋อมันสนุกอยู่บ้านเหงาดิ
ใช่ใช่
อยู่บ้านนะเกษียณแล้วไม่มีอะไรทำอ่ะเพื่อนภูเก็ต
ไม่ใช่ไลอ้อนอ่ะไลอ้อน
เอาอะไรอันไม่เป็นไรเขาเพลิดเพลินกับการทำงาน
นะ
ใช่ไหม จังหวะตักตวงเดี๋ยวอันไม่ห่วง <laughs> เดี๋ยวอันเขาพักได้เขาพักเขานั่งหลับได้เขานั่ง เขา save ได้เพราะว่าอะไรอันหลับง่าย มีรูปออกมาบ่อยๆปากเยอะปากคุณ
เออเออ
<laughs> คุณแอบถ่าย
ใจพาย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แม่ทานข้าวให้อร่อย มีแต่สวยๆค่ะอันนี้แอบกินคนเดียวพอเราสบายนะคะ
เขาไปเอาน้ำให้
เขาไม่เอาน้ำให้
ครูเอกกินยัง
ยังเดี๋ยวไปทาน
นี่ครูเกดดูอาหารเด็กเห็นไหมอาหารเด็กเป็นอาหารเด็ก
ค่ะ โอ้ แม่อย่าทานเยอะนะเดี๋ยวจุก เดี๋ยวเต้นไม่ไหว
ค่ะ
<laughs> โอ้ยแข็งแรงแข็งแรง ตอนนี้เป็นผอ.หมดเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ว้าวว้าว เมื่อก่อนนะผอ.นี่เข้าไปหน้าเวทีบ่อยแล้วเขาถามว่าผอ.ย่อมาจากอะไรรู้ไหม หัวอ้อย <laughs> และอันบอกว่าจะเล่นนะไม่กล้าเล่น
ใช่ใช่
เล่นกันขำๆ เนี่ย ตอนนี้ก็มีแต่คนสวยค่ะ คนนี้ก็ติดจิ๊บมาก็วัยรุ่นเลย
เจอกันแล้วนะครู
จำแทบไม่ได้ เดี๋ยวทานค่ะดูแม่เราเติมพลังอ่ะ
ย้าย
วันนี้มาลัยปังมาก เนี่ยมาลัยปังมาก
แม่รู้บ้านเลขที่อะไรอันจะย้ายอยู่บ้าน
ปังมากไรอันแบกไม่ไหวแน่เลย
มันไม่บอก
แม่อังถ้าไม่มี รถตู้นี่ยากเลยนะน้ำหนักเกิน เดี๋ยวต้องไปเตือนก่อน
ขนาดไปเฝ้าหน้ามหาลัยยังมีเลย
บรรยากาศงานนะคะ อร่อยอร่อย อ๋อเนาะเหมือนอยู่ในคาเฟ่เลย มาลัยปังมากแอบไปดูมาลัยโทษนะคะ ยายโยก็เตรียมมาลัยมาเนี่ยเป็นสายสะพาย
เตรียมมา
ทำเองเหรอคะ
อ๋อซื้อสะพายเปล่าเข้ามา
ซื้อ อ๋อ
โอ้ยแมวตกน้ำโอ้ยแมวตกน้ำ
แล้วตอนแม่มอบเนี่ยแม่ไปหน้าเวทีเลยเดี๋ยวแล้วอันวิ่งลงมาแล้วอันเป็นโรคแพ้รถเข็นนะหลายคนในกลุ่มภูเก็ตจะหารถเข็นนั่งแล้ว
ทีแรกอะรถเข็นยายโยจะไม่ได้มาแล้ว
อ๋อค่ะเชิญค่ะ
รถเข็นยายโย ยางขาด นี่ไปขอยืมก็มายางขาด
อ๋อยางขาด
แล้วสั่งซื้อไม่ทัน
อ๋อแล้วได้มาไงยืม
อันนี้คนที่อยู่ใกล้ๆก็
ก็ให้มา เพราะว่าพอ
ให้ยืมมา
เรานั่งรถเข็นนะไรอันเขาจะเดินมาหาเลยเขาจะอำนวยความสะดวกเราเองเนาะ
ค่ะ เจอนี่ไงเจอน้องครั้งแรก
อ๋อเจอน้องครั้งแรก
อันนี้
ที่มีโต๊ะจีนหรือเปล่า
ที่ลีอันนี้ที่ลี
อ๋อที่ลีที่มีโต๊ะจีนเขาก่อนเนาะที่ฝนตกกันนะแม่เนาะ
ที่ ค่ะ เอาฝนตกนั้นที่
อะไรอันก็แพ้รถเข็นก็จะนั่งรถเข็นมามั่ง
เดี๋ยวเนาะ ตอนฝนตกที่เชียงใหม่ค่ะ
ฝนตกที่ลีก็ตกนะ
อ๋อที่นี่ก็ตกอ๋อใช่ใช่ที่นี่ก็
ใช่ที่ลีก็ติดครูเกดก็เจอยายโยครั้งแรกตรงนั้นแหละ
แต่ยายโยไปไม่ฝนไม่ตกฝนไม่ตกแล้ว
ตอนครูเกดไปเขาหยุดแล้วแต่ตกตอนเราไป
นี่ครั้งที่สอง
โอ้แม่ระลึกความทรงจำค่ะ
นี่ครั้งที่สาม
อ๋อค่ะอันนี้ต้องมีการอธิบายนะคะข้อมูลเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวจะลองถามดิว่าจำได้ไหม
จำได้ไหมว่า
ใครเนี่ยคนเนี้ยใคร แล้วมีอันนี้มาให้ด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล ตอนนี้ได้เวลาที่จะทำการแสดงแล้วเวลาอาหารหมดแล้วนะครับกรุณาเก็บ
อ๋อจะมี เดี๋ยวเราจะไปดู
นี่หลอก
ถ้วยเก็บจานด้วย
หลอกน้องหลอกน้อง
อันนี้ยายโยก็บอ
จะ
ขอโทษล้อเล่นล้อเล่น
กว่า คือหนุ่มน้อยอ๋อแต่งกรแม่เป็นนักแต่งกร
ทานไปเรื่อยๆแต่ว่าเว
น้องจะต้องอ่านกลอนทุกครั้งที่เจอกัน
ลานี้ ยังหัวค่ำอยู่
อ๋อค่ะค่ะ
เนี่ย
นะครับราตรีนี้ยังยาวเพราะ
มีแต่ครั้งนี้ที่ไม่ได้อ่านกลอนเพราะว่ามันแฉะเหลือเกิน
อ๋อ
ฉะนั้น
อันนี้
ค่ะค่ะยายโยแต่งกรเก่ง
ทุกท่านก็ทานอาหารไป
ที่ให้สร้อย
ยายโยเป็นครูภาษาไทยหรือเปล่าคะ
เรื่อยๆ เมื่อถึงเวลา
ใช่ค่ะ
อ๋อเลยเก่ง
ที่
แต่
เนาะ
น้องไรอันมาถึงแล้ว
ไม่แต่ไม่เคยสอนภาษาไทยเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
สอนแต่อนุบาล
เราจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้วนะ
สอนอนุบาล โอเค
เนี่ยให้สร้อยน้องไปโดนคนเขาว่าว่าเอาสร้อยพระไปให้น้องทำไม
สายตาทุกคู่ก็จะจดจ้องมาที่นักร้องบนเวทีนะครับ
อ๋อวันนั้นครูเกดเห็น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้ท่าน
ไม่ใช่พระมันเป็นหัวใจ
วันนั้นครูเกดเห็น
รับประทานอาหารไปเรื่อยๆ
ที่
พร้อมกันนั้น
เวทีที่โยรอ
วันนี้
บอก
ให้อ่ะ
นะครับเราได้รับ
มันเป็นหัวใจมันไม่ใช่พระมีคนก็แซวยายโยว่าให้พระน้องน้องจะคล้องได้ไงเอาฉันรู้
ความอนุเคราะห์จาก โรงเรียนเวียงเจดีย์วิทยา ได้นำการแสดงมาให้
ฉันรู้ฉันรู้
ฉันรู้
พวกเราได้ชมกันเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง
โอเค เดี๋ยวเรารอดูการแสดงเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
โอเคทานอาหารให้อร่อยจ้าขอบคุณมาก
วันที่มีค่ามีความหมายอย่างยิ่งสำหรับเจ้า